ชุมชนที่ผลิตกาแฟที่มีคุณภาพแน่นอนฮะมันก็ได้ทำส่งผลให้เหมือนกับเราได้ส่งมอบสิ่งที่ดีๆให้กับผู้บริโภคด้วยนะครับก็เชิญชวนให้ ทางท่านเกษตรกรทุกๆท่านนะครับเรามาร่วมกันผลิตกาแฟเม็ดกาแฟที่มีคุณภาพ PTG เองเนี่ยมีโครงการ พี ที ทำจริงไม่ทิ้งกันและก็หมุนเวียนเปลี่ยนทำไปในทุกพื้นที่ของประเทศไทยซึ่งตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของอำเภอแม่แจ่มที่ตำบลปางหินฝนนะครับที่เราเลือกพื้นที่นี้เพราะเรามีสถานีบริการอยู่ที่อำเภอแม่แจ่มอยู่นะครับเราก็ให้บริการ ชาวบ้านอยู่ในอำเภอนี้นะครับก็พื้นที่เป็นพื้นที่ พื้นที่สูงนะครับก็จะอยู่เหนือกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยถ้าบ้านปางหินฝนเนี่ยก็อยู่เหนือกว่า หนึ่งพัน เมตรขึ้นมานะครับ ก็ เราทำกิจกรรมก็จะมาเรื่องของในเรื่องของทางด้านของสิ่งแวดล้อมเรื่องของการพัฒนาการศึกษาเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุโดยการตัดแว่นนะครับ ตรวจวัดสายตาแล้วก็ดูแลสุขภาพผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็ในส่วนของการ พัฒนาความเป็นอยู่ของทางด้านของเกษตรกรนะครับซึ่งครั้งนี้ก็เป็น ครั้งแรกที่เรา ได้มีโอกาส เปิดโครงการในเรื่องของกาแฟยั่งยืนด้วยนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ทางด้านเกษตรกรในพื้นที่สูงเนี่ย มีอาชีพที่ มีรายได้ที่ยั่งยืนมากกว่าเดิมที่เป็นทางด้านของการปลูกพืชเชิงเดี่ยวก็คือว่าส่วนใหญ่ก็จะปลูก ข้าวโพดนะครับซึ่งข้าวโพดเนี่ยก็ปีหนึ่งครั้งหนึ่งก็ต้องเผานะครับเพื่อปลูกในรอบถัดไปซึ่งมันก็อย่างที่เราทราบกันว่ามันเป็นที่มาของตัวฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับซึ่งกำลัง เป็นที่ พูดคุยนะครับถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นในช่วงของ สองสาม ปีที่ผ่านมาซึ่งมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆตรงจุดนี้เราก็ถือว่ามันเป็น โครงการโครงการหนึ่งที่มีส่วนร่วมในการ ดูแลให้เรื่องพวกนี้ค่อยๆลดลงแล้วก็ คาดว่าจะหมดไปในอนาคตถ้าชาวบ้านเนี่ย หันมาปลูกพืชทางด้านของกาแฟนะครับมากขึ้นนะครับแล้วก็ค่อยๆลดบทบาทของข้าวโพดลงไปนะครับซึ่งก็ และอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นการเพิ่มพื้นที่ป่าด้วยเนื่องจากกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าที่เรานำมา ส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกเนี่ยนะครับก็จะเป็นสายพันธุ์กาแฟที่จะต้อง ปลูกภายใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่นะครับเพราะงั้นเนี่ยเราก็ต้องปลูกต้นไม้ใหญ่เสริมขึ้นมาด้วยนะครับจากพื้นที่โล่งก็คือพื้นตอนนี้เขาที่เป็นเขาหัวโล้นกันอยู่เนี่ยมันจะต้องเริ่มต้นด้วยการปลูกพืชยืนต้นนะครับขึ้นมาก่อนแล้วถึงจะปลูกกาแฟเพื่อให้ได้ร่มเงานะครับแล้วก็ ให้ผลผลิตที่ยั่งยืนยาวนานกว่าที่เขาปลูกพืชล้มลุกก็คือปีหนึ่งก็ล้มครั้งหนึ่งแล้วก็เผาไปนะครับตรงจุดนี้ซึ่งก็ตอบสนองต่อโครงการในเรื่องของ พี ที ค่ายอาสาทำจริงไม่ทิ้งกันด้วยที่เราต้องดูแลสิ่งแวดล้อมซึ่งเราจะไปปลูกต้นไม้อันนี้เราก็ปลูกต้นไม้เช่นเดียวกันครับ